สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเรา
สวัสดีใคร สวัสดีใคร
รายการอะไรครับ
ฮะ
รายการอะไรครับ
รายการที่อะไรก็ไม่รู้ไอ้ชิบหายมาถ่ายกลางฝนนี่แหละเวรจริงๆเลย เออมันก็แปลกดีนะมันก็แปลกดีป่าป่าก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแหละหลังจากเลิกนี่กูว่าหวัดแดกแล้วเสร็จแล้วสักพักมึงเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวรถมึงพาไปกินกันเนี่ยมันยังไงวันนี้เป็นยังไงครับ
รุ่นก่อนกับคนรุ่นใหม่ว่า generation มันต่างกันยังไง
ตอนนี้คนรุ่นใหม่รุ่นเก่ามองง่ายเลยคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้อยู่ทำสะพานมัฆวานมั่งอยู่แถวราชประสงค์บ้างนะนี่คนรุ่นรุ่นเก่ากูอยู่ป่านี่ไง นี่กูคนรุ่นเก่า
ผมจะแนะนำให้ป่ารู้จัก
ถามยังว่าฉันอยากรู้จักก็เปล่า
มาถึงบ้านแล้วไง
มาถึงบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่
เขาเป็นบุรุษสามขา
ไม่ทราบว่าป่ารู้จักเขาหรือเปล่า แต่คนรุ่นใหม่รู้จักเขาเยอะ
ดังมาก
อ๋อเป็นนักร้องดัง
เป็นลำโพง
เป็นลำโพง
เชิญครับคุณต้าเฟสเฟ่ครับ
มึงไม่ต้องมาเรียบร้อยเลยชิบหายไปนั่งเถอะ
เลย
สวัสดีครับป๋า
เออสวัสดี
สวัสดีครับ
นั่งไปนั่งไปฝนก็ตกชิบหายแต่งตัวมาซะหล่อเลยนี่มึงขนมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นตลกด้วยเนี่ย
เล่นตลกครับ
มึงเล่นตลกนะ
ชอบป๋ามากๆครับผมเป็นไอดอลเลยครับเป็นบรมครูเลยครับ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนั่งเถอะชิบหายนั่ง
เดี๋ยว อนุญาตป๋าขอแสดงความเคารพป๋าครับผม
มึงจะทำไง
ด้วยกัน
กูว่าไม่ต้องถึงขั้นนี้ละมั้ง
เอ่อขอกราบเท้าแสดงความ
เฮ้ยกูไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เนื่องด้วยเป็น
เฮ้ยไม่
ไอดอล
กูเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่านับถือขนาดนั้นหรอกมึงเชื่อกูเอาแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว
ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ยเอาตรงนี้แหละ
ผมผมอยากกราบแบบ
ตรงนี้แบบ
กราบเท้าแบบเพียวๆเลย
ไม่เอานะเอากูให้กูถือเงี้ยมึงไว้ตรงนี้เด็กก็ได้หรือว่าจะตั้งตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ได้หรือจะห้อยหูอ่ะนี่เอาไงมึงจะทำไง
ห้อยหูก็ได้
แต่ว่าตรงนี้มันกูดูแล้วมันน่าเกลียด เออเอาเอาตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้
เอาตรงนี้นะ
ป๋าตัดเล็บขบมากนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องรถมารถมารถมาดีครับ
สวัสดีครับ
เอออ่ะมึงจะทำไงกับกู
ครับ
โอเคครับ
ครับขอแสดงความ
เอายาถามนะ
ครับผม
มาเรียกว่า
ต้าเฟดเฟ่ครับ
แค่นี้ก็ขำขี้แตก
รู้จัก
มึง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 ทำงานอะไรตรงไหนอะ
เฟดเฟ่ครับ โอ้โคตรดังโคตรดังเฟดเฟ่พูดไปใครๆก็รู้จัก
เฟดเฟ่เนี่ยนะ
ครับผม
ไม่ไม่แต่ว่าป๋าอาจจะไม่ได้ติดตามมันแต่ว่าอ่านไม่ไม่ค่อยได้ดูแต่
รู้จักเปล่า
สงครามนู่นไอ้น้ำจะแตกน้ำท่วมไอ้นู่นจะไม่ไปทางนู้น เออแล้วยังไงคนเราก็ต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นถูกต้องถูกต้องอันนี้แล้วการเล่นของเราเป็นเป็นทีมหรือเปล่าหรือว่าคนเดียว
ก่อนหน้านี้เป็นทีมครับแต่วงแตกไปแล้วครับ
แตกเพราะว่า
ก็วงแตกเหมือน
เรื่องเงินเรื่อง
คณะ
เหมือนเหมือนตลก
ไม่ ไม่ ไม่ใช่เรื่องหลักครับเรื่องเงินเป็นเรื่องแบบจุดอิ่มตัว
ความคิดไม่เหมือนกัน
ครับใช่ครับป๋า
เราต้องมีจุดของเราเองนะ
ครับผม
เพราะว่าการเล่นตลกเนี่ยหรืออะไรเนี่ยมันรู้นะตามที่ป๋าไม่ได้ว่าเป็นรู้อะไรมากหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราไปสัมผัสมาห้าสิบปี
ครับ
อืม
โอ้โหครับ
ป๋าอยู่ตรงนี้มาห้าสิบปีมาตั้งแต่ลูกทุ่ง
ใช่ครับ ครับ
ตั้งแต่อยู่หน่วยฉายหนังกลางแปลงเลย
อืม
ครับ
จากนั้นกลางแปลงเจ็ดปีก็อยู่กับไม่ เรียกให้คนมาดูแล้วก็ไปฉายหนังให้เขาดูอะไรแบบนี้จนมาอยู่วงตีเพลินแดนเก้าปี
ครับ
ถ้าเราจะเล่นตลกเนี่ยบางทีมันต้องผ่านในพวกนี้มามั่งก่อน
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าก็ก็อยู่ตรงที่สมองเขาอีกละ
ขอจะอนุญาตสอบถาม
ไม่ต้องขออนุญาตเลยถามเลย
ประวัติ ประวัติ
ประวัติ
ของป๋าครับ
มึงก็ว่ามันคนมันถามเยอะเลยเรื่องประวัติเนี่ยจริงๆ
ครับ
ถามเยอะแยะแล้วอ่ะแต่ประวัติก็ตั้งแต่อยู่มาเกิดที่ปจีนใช่ไหม
ครับ
อายุสองขวบกว่าๆก็พ่อแม่พาไปอยู่ลือเสาะนู่นนราธิวาสอยู่ลือเสาะบ้านเรียนจบป
อ๋อเรียสอ ครับ
สี่โรงเรียนบ้านยาบะ
ยาบะ
อ่ายาบะตอนนั้นอิสลามเยอะ
อืม
แล้วจนแล้วก็ไปอยู่สะเดา
อืม
สะเดาอีกหกเจ็ดปีไปอยู่หัดใหญ่อีกหกเจ็ดปีอยู่ป้อมหกอ่ะ
ครับ ครับ เอ่อสะเดาฝนตกไหมครับ
นะ สะเดาไม่ค่อยตกเท่าไหร่เพราะมันต้นสะเดามันเยอะ
แต่ที่นี่ตอนนี้ตกไหมครับ
แต่ที่นี่ตก
ตอนนี้เหรอ <laughs> ไม่รู้
ตก
ป่า
ตกหรือเปล่า
ผมว่าเราย้ายกันก่อนนะครับ กลับมาอีกรอบนะครับเมื่อกี้พอดีฝนตกนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้คุณตาเฟเฟ่นะครับ
ครับ เออ
ครับผม
อืม
ช่วยช่วยเล่าเรื่องชีวิตคุณให้ฟังให้ป๋าฟังกับ
โอ้
พวกเราฟังหน่อยนะครับลองเล่าให้ป๋าฟังหน่อยครับ
เอ่อ ครับ แค่เจอป๋าก็ผมก็เกรงอยู่แล้วแต่ตอนนี้
โอ้เหี้ย
ผมเกรงไอ้ตัวนั้นมากกว่าครับ
ทุน่า
ป๋าครับ
เจอ
ควายป๋ามันจะขวิดผมอะครับ
ใช่ยัง
มาแดง
โอ้ยป๋าต้องคอยห้ามมันอยู่เนี่ยมันจะชนกันอยู่เรื่อยเลย
เนี่ยผมใส่มาแสดงเลยเพื่อความชัวร์ผม
ไม่เป็นไรมันชนมันอะกูห้ามได้
งั้นงั้นผมขออนุญาต
โอเคได้ได้ได้
ถอดก่อนครับ
เป็นคนหลายเรื่อง อ๋อมุกเขามุก
ชื่อจริงชื่อลิขิตสิทธิพันธ์ครับป๋า
เออชื่อเล่นไม่ต้องก็ได้ที่ผายชื่อชื่อจริงรู้
แล้วก็ถ้าในฉายาในวงการก็ ต้าเฟสเฟ่ครับป๋า
อืมอืมตา
รู้จัก
ก็คือ
เฟสเฟ่
ไหมครับต้าเฟเฟ่
อันนี้พูดตรงๆกับแบบว่าไม่ได้ติดตามไงถ้าติดตามมาแต่เคยเห็นผ่านๆเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจไงว่า
ครับผม ครับ
เอาตรงๆเลยครับรู้จักไหม
ไม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
จริงๆแต่ว่าดูมันเคยเจอแกบ้างหรือเปล่าเคยเคยแกไปไหว้ป๋าแถวงานบ้างเหรอ
ใช่ครับไม่ไม่เป็นไรครับ เคเคยครับผมเคยเคยเจอป๋าครั้งหนึ่ง
ใช่ไหมแกไปแกไปเล่นตลกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เข้าไปไหว้ป๋า
กูก็จำไม่ได้
ตอนนั้นป๋ากำลังยืน
ดูกัญชา
ยืนแคะฟันแคะฟัน <laughs> ผมก็ตามกลิ่นไปได้ป๋าอยู่ไหนนะป๋าอยู่ไหนนะ
เอาแค่ฟันอยู่ เหี้ย แค่หาอะไร แค่ มึงเอา พอแล้วไอ้เรื่องไม่ดีมึงต้องมาเล่ายาวเลยที่พาย
<laughs> ครับผม
เออเอาเอาแล้ว
ก็ผมแต่ตอนนี้ผมอายุสามสิบหกครับ
สามหกคนพ่อคนแม่อยู่ทางไหนวะเนี่ย
คนคนอยู่อีสานครับแม่แม่แม่อยู่อีสานครับ
เหนือใต้ อีสานพ่อ
พ่ออยู่กรุงเทพครับผม
อ๋อแล้วก็ทำงานไปได้กันตรงไหนวะนะ
ไปได้กันที่ป่ากล้วยครับ
อ๋อ
สองทีสองทีตอนแรกแม่ให้ทีเดียวแต่พ่อขอเบิ้ล
ใช่ กูไม่ได้ถามถึงนั้นเอาแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
<laughs> ผม คือตอนเด็กเนี่ยผมอะเกิดทันยุคตลกคาเฟ่
อ่าอ่าอ่า
ยุควิดีโอผมก็ความสุขของผมก็คือจะไปเช่าวิดีโอตลกครับผมก็เช่า
อืมอืม
มาหลากหลายคณะรวมถึงคณะป่าด้วยป๋าเทพโพงาม
อืม อืม
เช่ามาดูตอนนั้นก็ป๋าเทพ กับ อ่า
มัม
พี่พี่หม่ำพี่น้อยพี่แฉ่ง
ป๋าแต่รุ่นจุ๋มจิ๋มมารุ่นพี่เด่นเด๋ออะไรมานู่นน่ะอืม
ครับ ครับผม ครับ แต่ก็ชอบ
แต่ใจว่าอยากจะเป็นตลก
เพราะว่าตลกป๋าเป็นคือดูมากจนแบบ
อยากจะเป็น
อยากอยากเป็นตลกเป็นความฝันตั้งแต่เด็กว่าแบบ โอ้โตมาแบบ คุณครูก็ถามที่โรงเรียนตอนนั้นอยู่ป ห้าปหก
โตมาอยากเป็นอะไร
ใช่
แล้วมึงว่า
เพื่อนเพื่อนคนอื่นก็ตำรวจนักบินหมอผมก็ตอบครูว่าอยากเป็นตลก แล้วมันก็นะฮะพยายามจดมุกฝึกเล่นใฝ่ฝันมาตลอด
ถ้าเล่นถ้าเล่นตลกนะมึงอย่าไปจำมึงอย่าอย่าพยายามไปจำของใครเข้ามาพยายามใช้ของตัวเองดีที่สุด
ครับ ต้องเป็น ใช่ครับ
พยายามคิดตัวเองของตัวเองอะไรเงี้ยเราเราถ้าเราไปจำเขานะมันก็ มันก็ความคิดเรามันจะไม่ไม่แตกฉานนะ
ครับ
เออ
คือมันเป็นความใฝ่ฝันนะว่าผมโตมาผมอยากจะอยู่ในคณะตลก
อยากจะเป็นตลก
อ๋อ
ไม่ไม่แบบไม่ได้คิดถึงขั้นว่าต้องดังขอขอแค่แบบเอาเป็นตัวโดนตัวดิ้นอะไรก็ได้อยู่เล่นคาเฟ่แต่ว่าบังเอิญว่าพอผมโตมาปุ๊บเกิดว่า
อืม สู้
อ่าคาเฟ่ก็คือล่มสลายไป
อ่า
อ๋
อ๋อ
ตอนนั้นมันก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือน
อ
หมดหวังแล้วกู
เราเกิดไม่ทันเสีย
อ่า
ก็แบบ
อ๋อ
ยุคนั้นไงยุคที่เที่ยงคืนเลิกนะ
เสียใจครับ
ครับใช่
ใช่ครับ
แล้วก็คาเฟ่ล่มสลาย
โอ้ตอนนั้นก็ไม่ไม่ไม่ว่าแต่แกเสียใจหรอกชิบหายตลกทุกคนก็เสียใจกันทั้งนั้นแหละกลางค่ำกลางคืนไม่มีงานละ
อืมอืม เพราะนโยเพราะนโยบายใช่ไหมครับ
นโยบายเพราะว่าคนที่ไปไปกินอาหารแล้วก็ที่เขาจะเปย์ให้เราเนี่ยมันต้องดึกๆไปแล้วที่เมาเมาหน่อยหรือ
ใช่ เขาต้องเมาก่อนอ่า
อ่าต้องเมาก่อนหัวค่ำนี่มีแต่ก็จะเป็นชาวบ้านชาวบ้านอย่างมากก็ให้สิบบาทห้าบาท
อืม อืมอืมครับ
<laughs> ให้ทิป
<laughs>
แล้วยังไงต่อ
อ่าต่อ
ผมก็ มันก็เขวเลยครับแบบ
เวเลยนะใจ
พอเป็นวัยรุ่นแล้วแบบ
อ่าแล้วตอนนั้นเรียนอะไรล่ะเรียนอะไรอยู่อายุเท่าไหร่ประมาณ
ก็ตอนนั้นก็น่าจะประมาณม หก
อ๋อมหก
กำลังอ่าขึ้นมหาลัยปีหนึ่งนะครับ
อ่า
อ่า
แต่ว่าแต่แต่ตอนนั้นมันทีแรกตั้งใจว่าจะไม่เรียนแล้วจะไปแบบขอสมัครเขาอยู่ถือถือของในคณะตลกก่อนอ่ะเห็นเห็นเขาเล่าว่าอ่าขนส่งสายใต้หรือ
อ๋อ
ใช่ใช่
ประตูน้ำจะมีพี่ๆตลกไปรวมตัวกันก็กลับไปเออขอไปเป็นเด็กยกของอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้ยุคประตูน้ำเลยนะ
ครับผม
ที่ตลกเลิกอะไรเลิกต้องมากินอาหารกันตรงนั้นแหละเออแล้วยังไงต่อแล้วเราพอเรามีความใฝ่ฝันแล้วก็
ใช่ครับ แต่ว่ามันก็เหมือนยุคสมัยมัน
แล้วมันแล้วเราแล้วใจเราคิดยังไงหลังจากที่เฮ้ยเขาปิดกลางคืนแล้วกูไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปแล้ว
ไม่ได้แล้ว ใช่ไม่มีโอกาสแล้ว
แล้วแกมีความคิดฉีกออกยังไงบ้างไหม
ผมก็คือคือคือเราก็เห็นข่าวว่าแบบคณะตลกที่เราชอบดูเนี่ยก็ล่มหายไปหลายคณะอ่ะเราเราก็ดูข่าวว่าเออเนื่องด้วยคาเฟ่ปิดไวอ่ะวิลล่าคาเฟ่ก็ปิดดาราคาเฟ่ก็ปิดมันก็เหมือนแบบจากการวิเคราะห์ของเรามันก็คิดว่าโอ้ยโอกาสเรามันก็ลิบหลี่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆจาก
ใช่ ใช่ เรียบเลยอื ม
ปกติก็คิดว่ายากแล้วอันนี้ก็ยิ่งยากขึ้นมันก็เขว
ใช่
ค่อยเขว
เป๋ใช่ไหม
ผมก็เลยแบบ
เออคิดยังไง
มานั่งคิดว่าแบบเอ๊ะจะเอาไงต่อกับชีวิตเพราะว่าแต่ใจก็ยังอยากจะไปอยู่
อยากเล่นแนวตลกอยู่
คณะตลกแต่มันโอกาสมันก็ยากมากครับ
อืม นั่นแหละฉันอยากรู้ว่าแกคิดยังไงหลังจากที่ตรงนี้แล้วอะว่าเฮ้ยมันหมดหมดโอกาสแล้วเนี่ยแต่ว่าใจกูยังเล่นอยากจะเล่นตลกเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ใจอยากเล่นมากครับผมก็
เออตอนนี้คิดยังไงตรงเนี้ยมันจะแกฉีกไปยังไง
ผมก็เลยแบบ
ถึงต้องมาตรงเนี้ย
ครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันมีไปทางอื่นได้ไหมถ้าไปทำศาสตร์อื่นเช่น
เออ อืมอืมแต่แนวนี้แนวตลก
รายการรายการทีวีหรือ ไปทำหนังสั้นไปเขียนหนังสือแต่ว่าก็เป็นเขียนแนวตลกแค่แค่ปรับจากว่าเล่นเป็นคณะตลกแต่ว่าเอาไปเล่นตลกในแบบแขนงอื่นอะไรเงี้ยมันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม แขนงอื่นถูกต้อง มันมันได้ทั้งนั้นแหละนะอยู่ตรงที่ว่ามันออกไปแล้วเฮ้ยเป็นไงว่าโอเคไหมตรงเนี้ยสำคัญไงแต่ว่าถูกต้องแล้วที่แกฉีกเนี่ย
ครับ ครับ
อ้าวแล้วแล้วพอจบม หกปั๊บจะไปเรียนอะไรต่อ
ก็ไปรู้ว่าอ่าถ้าจะไปเกี่ยวกับทำหนังทำรายการตลกมันก็ต้องไปเรียนนิเทศศาสตร์อะไรเงี้ยครับ
อืม แกแก ก็ใช่ไงแกต้องแต่แกยังไม่ทันเรียนไงใช่ไหมหรือ
อ๋อ
แล้วได้ไปเรียนไหม
ยังเรียนไม่จบ
ได้เรียน
ไม่ คือไม่มีตังค์ไปเรียนครับ
อืม
ที่ไหนไม่ไปเรียน
ก็คือก็คือถ้าปกติเขาก็ต้องเอ็นเอ็นทานเข้า
เอนทรานอ่า
อืมอืม
มหาลัยดังๆที่เป็นคณะนิเทศศาสตร์ผมก็คือเด็กเกเรครับไม่ได้ตั้งใจเรียนก็เอ็นไม่ติด
อ่า
อ่าถ้าเอ็นไม่ติดอีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าไปเรียนมหาลัยเอกชน
อ๋อ
อืม
ที่เป็นคณะนิเทศศาสตร์ผมก็ไม่มีตังค์เรียนเพราะว่าที่บ้านพ่อ
อ๋อ
แล้วมึงไปคิด
ก็ล้มละลาย
นึกจะไปคิดหาหาอะไร
พ่อล้มละลายพ่อล้มละลายพ่อล้มละลาย
อืม
อ๋อพอล้มละลาย
ครับตอนปีสี่สิบนะครับ
อื
ตอนแรกบ้านรวยแล้วก็
ม
โอ้โอ้โอ้
ล้มละลาย
โอ้บ้านรวย
บ้านรวยด้วย
ก่อนนี้
หน้าตามึงไม่น่าเป็นคนรวยเลยนะกูดูแล้วเนี่ยกูเนี่ยน่าจะรวยกับมึงนะกูดูทำไมแล้วกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ช่วยเล่าหน่อยที่ว่าบ้านรวยนี่เป็นยังไง
บ้านรวย
เออมันรวยอะไรวะก็อยากจะรู้
อยากรู้จังเลยเออ
เมื่อก่อนมันรวยยังไง
มีบ้านหลังนึง
พ่อทำอะไรพ่อ
คือคือคือพ่อผมเขาก็เป็นเหมือนอยู่เป็นสถาปนิกอยู่
อื
โอ
บริษัทใหญ่
ม
อ๋อสถาป้นิก
ที่เงินเดือนสูง
โอ้
มีรถประจำตำแหน่งมีคนขับรถ
โอ
แล้วเดี๋ยวพ่อ
ขับรถก็
้
พ่อพ่อพ่ออยู่ป่ะนะรู้ว่าตายไปแล้วอยู่
ส่งผม ยังยังอยู่ครับแต่ล่อแร่แล้วครับ
ยังอยู่ อ๋อรอดแล้วแล้ว
ล่อแร่แล้ว
ขอให้โชคดีนะ
โอ้เป็นสถาปนิกเลย
ครับผม แล้วแต่ก่อนผมก็จะมีแบบสมัยเด็กๆประถมก็จะมีคนใช้เรียกคุณหนู
โอ้
โอ้
อย่างเงี้ยครับ
เรื่องจริงนะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยดิวะเนี่ยใช่ไหม
ครับผม
แสดงว่า
เออ
คือ
ชาติกำเนิดเขาผิดกับป๋านะ
เออ
อืม
ครับผม
กูมาตั้งแต่ <laughs> ไม่มีคุณเฮียอะไรเลยล่ะเด็กไอเด็กเวทไอเด็กเฮียอะไรล่ะสมัยก่อนป๋ามาอย่างนี้เลยนะ
โอ้
เออแต่ป้าแกเออก็ยังมีโอกาสที่ว่าใช่ไหมเคยเป็นคุณหนูมา
แต่ว่า
เรียกว่าพ่อเจ๊ง
บ้านก็ล้มละลายครับ
ล้มละลาย
ก็คือแบบภาพที่ผมเห็นก็คือของในบ้านถูกยกออกไปขายทีละชิ้น
จำนำหมดขายหมด
จนที่เสียใจที่สุดก็คือว่าทีวีที่เราใช้ดู
โอ้ยเรื่องตลก
วิดีโอตลกคาเฟ่ถูกเอาไปจำนำด้วยอันนี้มันเป็นอะไร
อ๋อ
เออเออ
ที่แบบเสียใจที่สุด
เออ เออเออที่ตลกมันรักมากนะ
สุดยอดนะ
รักอาชีพตลก
จน เหลือวิทยุเราก็ไปหาเทปตลก
ฟังเสียง สมัยก่อนเป็นเทป
สมัยก่อนก็มีเทปตลกครับ
อืมเป็นเทปเทป้
โอ
ผมก็อ่ะเหลือเทปก็ยังดีไม่เห็นภาพก็ยังได้ฟังแต่สุดท้ายฟังได้สองสามวันพ่อก็เอาวิทยุไปจำนำอีก
ม้วนเทป อืม
<laughs> หมดบ้าน
โอ้โหมึงเนี่ยโคตรเลยนะ
คือภาพภาพที่ผมเห็นเนี่ยขายลงจำนำเสร็จปุ๊บของบางอย่างที่มันขายลงจำนำไม่ได้ภาพที่เห็นก็คืออ่ะวันนี้ไม่ต้องไปเรียนนะ เราก็ทำไมเหรอไม่มีตังค่ารถให้ไปเรียนอ่ะเราก็
โอ้
นั่งอยู่ว่าจากจากที่แบบอูฟู่ครับ
ขนาดนี้เลย อืมอืม
กินพิซซ่าทุกวันกิน เค เอฟ ซี ทุกวัน
อย่างนี้ก็แดกไข่เจียวก่อน
ส่วนภาพที่เห็นก็คือเหมือนแม่จะยกตู้เตียงโซฟาไปตั้งหน้าบ้านแล้วก็เขียนป้ายขาย
ขาย
ขาย
โอ้
เออเว้ยเฮ้ย
ขายเพื่อหาค่ารถ ให้ผมไปเรียนอะไรเงี้ยผมเห็นทุกวันจนสุดท้ายไม่ได้ไปแค่เฟอร์นิเจอร์ รถ
ไปอีก
หาย สักพักไปทั้งบ้านเลย
เออ
ไปทั้งบ้านเลยครับแล้วก็วันสุดท้ายที่มาโดนเขายึดบ้านก็คือเจอพ่อเนี่ยเสียใจพ่อผมก็เสียใจเมานอนเมาอยู่กลางบ้านแต่ก่อนผมก็เป็นคนที่แบบเกเร
อืมอืม
แต่พอมันเห็นภาพนั้นนะครับ
อ๋อ
มันรู้สึกเจ็บรู้สึกสงสารพ่อแม่
อืม
เออเว้ย
ตอนตอนนั้นผมเป็นคนเกเรดูดบุหรี่ตั้งแต่ป
อืม
สี่
เลือด
ความใฝ่ฝันก็คือแบบอยากจะแบบอ่าเล่นตลกแล้วก็
หาเงินมาช่วยพ่อแม่
อ่าครับแล้วก็เพราะเราสงสารพ่อแม่อะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลับเนื้อกลับตัว
เพราะใจมันมุ่งมาทางตลกแล้วไงมันก็ไม่ได้คิดไปทาง
ครับ
การแสดงการแสดงตลก
อื่นเลยนะ การแสดงมันชอบ
ครับผม
อืม
แล้วยังไงต่อก็
แล้วแล้ว
แล้วได้ได้เรียนมหาลัยอะไรไหมตกลง
ก็ไปเข้าเรียนรามครับ
อ๋อฟรีไปอ่า
อืม
แต่ว่ารามก็ไม่ได้มีคณะที่เป็นเกี่ยวกับ
เข้าเรียน อ่า
การบันเทิง
ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
แล้วแล้วเรียนได้จบไหมตกลง
จบครับผม
จบด้วย
อืม
ก็ก็ตอนเรียนก็ทำงานไปด้วย
อ๋อ
ก็เริ่มตั้งแต่เป็นคนงานก่อสร้าง ครับครับผมเพราะว่าเพราะว่าไม่มีตังค์
นี่เรียนเรียนมาทางไหน เรียนมาทางไหน
จริงๆครับ เรียนเกี่ยวกับทำข่าวครับ
อืม
สื่อสารมวลชนทำทำข่าวเขียนข่าวอะไรเงี้ย
อ๋อสื่อสารมวลชน
อ๋อ
คณะอะไรที่รามนะคณะ
คณะ เทคโนโลยีสื่อสารมวลชนครับ
อ่าเรียนกี่ปีจบ
แต่ ผมเรียนห้าปีครับ
อ๋อเก่งเนาะ
ช้าหน่อยเพราะว่าต้องทำงานด้วยครับผมก็เริ่มจากเป็นคนงานก่อสร้างกรรมกรเลยครับ
เก่งนะ
เฮ้ยถือว่ามัน
แบกอิฐยกปูนอะไรเงี้ยครับ
มันใช้ได้นะจากมันสูงอ่ะมันก็สามารถอยู่ต่ำได้อ่ะเออ
เออ ไม่แต่ถามว่าทำไมต้องไปเป็นคนงานก่อสร้างในเมื่อมึงอายุก็เกินสิบแปดแล้วมึงก็ทำไม
อ๋อ
ไอชีพหาก็ช่วงนั้นมันไม่มีงานอะไรให้ทำมันก็มี
ไม่ไปทำ
ใช่ครับ
ก่อสร้างอย่างเดียว
อ๋อเหรอทำไมไม่ขายพิซซ่าไปส่งนู่นส่งนี่เออล้างจงล้างจานแบบ
อืม
อ่า
เด็กนอกไปอยู่เมืองนอกมึงล้างจงล้างจานอะไรก็ไม่ได้
เออ เออ
ก็ก็
เหรอเขาทำ
พี่พี่โจพูดถูกครับพอพอเราทำไปสักพักเราก็เพิ่งมาคิดได้ว่าเออเรามีวุฒิม หกนี่หว่า เออเรามาตากแดด
อืม เออมันไม่ใช่แล้ว
เบิกปูนทำไมวะเออ
เออมันไม่ใช่กูแล้วนะ
เออผมก็เพิ่งมาคิดได้แต่แต่เป็นงานก่อสร้างไปตั้งนาน
ไอ้เหี้ย
ตกเย็นก็
ฝึกฝึกไปก่อน
จิบเหล้าขาวในไซต์งานสักพักเออก็คิดได้เออมีวุฒิม หกก็เลยไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟ
อ่า
ร้านพิซซ่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็แจกใบปลิวอะไรเงี้ยครับไป
อืม อืม
อ่า
เรื่อยๆ
แต่ก็อย่าลืมนะว่าของทุกอย่างที่แกผ่านมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเดี๋ยวอีกหน่อยพอแกเล่นอะไรได้เต็มตัวแกสามารถเอาของที่แกผ่านเนี่ยเอามาพูดมาเล่นได้หมดเลยเพราะเราเห็นหมดนี่
ครับผม ครับผมแล้วก็
เราสามารถเอามาใส่ได้
แล้วก็จะมีแต่อาชีพที่แบบว่าจ็อบที่แบบว่าชอบที่สุด
อืม
คือไปตบมือในรายการเกมโชว์
สามร้อย
ไปนั่งตบมือ
มันแสดงมันไม่เอางานหนักเลย
ได้สองร้อย
มันไม่หางานหนักเลยชิบหายหาแต่งานเบากันเลยมึงเนี่ย
แล้วแล้วมันได้ดู
อ๋
เออ
ได้ดูรายการ
เขาทำรายงาน
อ
ทีวีด้วยได้แบบเรา
อ่า
ได้เหมือนไปเรียนรู้
เราเราไม่มีโอกาสได้เรียนเราก็ไปดูเอ๊ะเขาถ่ายยังไงนะเขาบีบงานกันยังไงนักแสดงพิธีกรเขาเล่นกันยังไงอ่าเราก็ได้เหมือน
อ่า อ่า
ใช่ใช่
ได้ตังค์ด้วยได้ความรู้ด้วยเพราะเราไม่มีโอกาสได้เรียน
สามร้อยสามร้อย
กูก็เคยไป
สามร้อย
ไอ้สูงกว่าเหรอแกมมี่นะเว้ยอ่ากูไปแบบพวกไปดู
โอ้โห
มึงมึงมึงแกมบี้ไงก็ตบมือมันก็สามร้อยทั้งนั้นอ่ะ
วงวงวงดนตรีเขาเล่น ตอนเรียนมหาลัยกันฮะ
แล้วตอนนั้นอ่ะผมก็ไปเดินไปผมอยากไปตบมือในรายการ Master Key เพราะอยากไปดูป๋าเพราะชอบป๋าอยากไปดูป๋าเพราะว่า
เอามา โอ้
ผมดูป๋าตอนเช้าเนี่ย Master Key
ใช่ใช่
ทุกวันแล้วแบบโอ้โหโคตรฮาชอบมากชอบป๋ามากแล้วผมก็อยากไปตบมือใน
แต่ก่อนเนี่ยนะ
Master Key ผมก็ไปที่บริษัททีวีทันเดอร์ไปขอสมัครไปขอตบมือในรายการเพื่อจะไปแบบไปดูป๋า
อ๋อเหรอ เพื่อจะไปดูใน
จริงๆสักครั้งแต่
ดูที่เขาทำงานยังไงอะไรเงี้ย
แต่เขาก็ไม่รับ
อะคือเขาไม่รับยังไงไม่รับอะไร
เขาเขาเขาก็มีคน มีกลุ่มตบมือของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อ่าแค่สองร้อยบาทก็มีกลุ่มอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อเขาเรียกว่า
มันก็เป็นงานที่คนเขาแย่งกันนะครับ
อ๋อ
อืมใช่มันมันไม่ต้องทำอะไรมาก
ครับ
เขาแบ่งเขาจัดสรรปันส่วนกันแล้ว
เนี่ยเหมือนอย่างแกต่อไปแกเล่นตลกแล้วเนี่ยแกก็เอามาพูดได้หมด ที่แกผ่านมาเนี่ย
อืม
ครับผม
แต่ว่าจังหวะไหนที่มันจะต้องต้องต้องใช้อ่ะมันมีนะ
ครับ
คุณพูดไปเนี่ยบางทีเขาถามอะไรหรือว่าจังหวะที่มันเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถเอาของที่เราผ่านมาเนี่ยเอาไปใส่เป็นในตลกได้
อืม
ครับ
อันนี้สำคัญนะแกไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องเสียหายหรอกที่แกไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นวิชาของเรา
ขอบพระคุณครับผม